นะครับก็เป็นการร่วมมือกัน ของ คณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับกับสมาคมช่างเหมาไฟฟ้าเครื่องกลไทย เพื่อจะพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาคณะวิศวกรรมทุกสาขานะครับเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจในงานระบบ ไฟฟ้าและเครื่องกลนะครับจาก ผู้เชี่ยวชาญจาก วิชาชีพนะครับ ทั้ง งานรับเหมาและก็ ผู้ผลิต ก่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจและไปสู่การพัฒนาการวิจัยและก็สร้างนวัตกรรม เพื่อจะยกระดับอุตสาหกรรมประเทศเรานะครับให้สามารถแข่งขันได้ในระดับ สากลต่อไปครับ
ค่ะหลักสูตรนี้เรียนกี่วันคะ
อาจารย์ที่ที่เราเซตกันไว้นะครับก็ประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงจนถึง หกสิบ ชั่วโมงก็ประมาณ ประมาณ สิบ วันนะครับครับ
มีค่าใช้จ่าย
เป็นการจัดอบรมร่วมกันนะครับระหว่าง แล้วก็เป็นสิ่งที่นักศึกษาจะได้รับประโยชน์ แล้วก็การที่นักศึกษาเนี่ยสามารถเข้าสู่ สิ่งที่เรียกว่า professional ได้อย่าง
ถ้าเอ่อคนสนใจแล้วจะสมัคร
โดยทั่วไปตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดนะครับให้ให้ข้างนอกนะครับเพราะว่าเตรียมความพร้อมให้นักศึกษาก่อนแต่อนาคตเนี่ยถ้าได้มีโอกาสก็อาจจะ ไปในโอกาสหน้าเพื่อภายนอก
ความคาดหวังของของของทางสมาคมนี่เป็นอย่างไร
คือการที่เราทำคู่มือนี้ขึ้นนะครับเป็นคู่มือที่ประเทศเราไม่เคยมีมาก่อนซึ่งเป็นทางวิศวกรรมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งนะครับเป็นคู่มือแห่งชาติในการติดตั้งเนี่ยเพราะฉะนั้นประเทศเราเวลาเราทำเนี่ยมันต้องอยู่ในมาตรฐานเดียวกันทั้งประเทศทุกตำบล ต้อง ใช้ใน มาตรฐานนี้เราจึงทำโครงการวิศวกรรมสู่ชุมชนตำบลน่าอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็เราก็ขอบคุณทางสถาบันนะครับที่เข้ามาสนับสนุน เรื่องของการพัฒนาหลักสูตรไปสู่นักศึกษาวิศวกรรม และเราก็จะต้องไปเชื่อมโยงต่ออย่างเช่นไปกับกระทรวงแรงงานหรือไปกับ ทางวิทยาลัยเทคนิค ก็ทำหลักสูตรให้เหมาะสมต่อไปนะครับ เพียงความเป้าหมายของแต่ละ แต่ละกลุ่มก็อาจจะแตกต่างกันแต่ในสุดอันเดียวกันเลยต้องการก็คือส่งให้ ประเทศเรามีความสามารถนะครับในการพัฒนาประเทศเอาวิศวกรรมเข้าไปสนับสนุน แล้วรวมและก็ทำให้เราปลอดภัยยิ่งขึ้นเลยครับ
การทดสอบ
ครับ
ต่อไปในอนาคตครับมีความประสงค์เพิ่มเติม
ก็จริงๆสมาคมนอกจากเรื่องนี้ที่เมื่อกี้บอกเรายังมีโครงการที่ต่อจากสถาบันวิศวกรรมสู่ชุมชนตำบลน่าอยู่ก็คือเรื่อง สร้างต้นแบบเศรษฐกิจชุมชนโดยเอาเรื่องเทคโนโลยีนวัตกรรมไปขับเคลื่อนนะครับขณะนี้เราได้ทำมาระดับหนึ่งแล้วจากที่สมาคมร่วมกับทางสถาบันนะครับเราร่วมกันประมาณห้าตำบลขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นทำเรื่องเกษตรอินทรีย์นะครับ ทำเรื่อง ทุเรียนที่ให้ไม่ใช้สารเคมีแล้วก็สามารถที่จะบ่งบอกอายุของทุเรียนบ่งบ่งบอกของสถานที่เพาะปลูกนะครับรวมถึงเรื่องของ smart นะเรื่องของ monitoring ของน้ำเสียได้อันนี้นะครับเราทำมาแล้วเราก็จะเอาเรื่องนี้มาขับเคลื่อนกันต่อให้เกิด นะครับต่อไปครับ
ความต่อเนื่องหลักสูตรนี้เป็นอย่างไร ความต่อเนื่องของหลักสูตรนี้ ว่าเราจะมีการจัดกันเป็นทุกปีหรือว่าจัดเป็นคอร์สอย่างไรอาจารย์
ครับก็จากที่ได้ตกลงหารือกับอาจารย์ว่าจริงๆสมาคมของเราเนี่ยเราก็มีผู้เชี่ยวชาญจากทั้งผู้ผลิตนะครับนักวิชาการการศึกษาสภาวิศวกรวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับรวมทั้งจากผู้ รับเหมา รวมทั้งเจ้าของงานเช่นการไฟฟ้าผลิตการไฟฟ้านครหลวงการประปานะครับตรงนี้เรามาทำเป็นคู่มือแห่งชาติเพราะฉะนั้นจากการที่เราคาดหวังว่าสมาคมเนี่ยจะต้องพัฒนาคู่มือนี้อย่างต่อเนื่องและก็ส่งมอบความรู้อย่างนี้มาสู่ทาง ทางสถาบันเราเชื่อว่าสถาบันเนี่ยก็เป็นต้นแบบนะครับเป็นที่แรกที่ร่วมกับสมาคมและต้องคาดหวังว่าจากการที่เรามาร่วมกับทางสถาบัน เทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังแล้วก็อาจจะไปสู่ทำให้ทุกมหาลัยเนี่ยก็ใช้ และต้นแบบนี้ไปใช้ในการเรียนการสอนต่อไปด้วยครับ
ฝากเชิญชวนนะครับ
ครับ
ฝากเชิญชวน
ก็ฝากเชิญชวนน้องๆนะครับการมาเรียนรู้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งทำให้น้องๆได้เห็นว่าในสังคมเนี่ยเราเอาระบบไฟฟ้าเครื่องกลไปใช้ยังไงแล้วก็สิ่งที่เขายังความต้องการอยู่ต้องการอย่างเช่นต้องการเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมน้องๆก็สามารถเข้าไป เห็นโอกาสนะครับที่จะเข้าไปเรียนรู้และพัฒนาในตรงนี้ได้
แล้วลาดกระบังครับ
ก็ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับก็เชิญชวนน้องๆนะครับที่เราทำน้องๆสิ่งนี้ของเรื่องเรียนนะครับแล้วก็ในเรื่องของความสำคัญในการตอบโจทย์ว่าอะไรเพื่ออะไรนะครับก็คือการทำ วิศวกรรมสู่ชุมชนอันนี้ก็ตอบโจทย์ชัดเจนว่าเราไม่ใช่มีเรา ที่ ต้องทำเพื่อทำหน้าที่ตอบโจทย์ แล้วก็ ที่ทำให้
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ